สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ ช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ช่องใส่น้ำยาซักผ้า หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่า กลไกการทำงานของการปล่อยน้ำของสองช่องนี้ หลักการทำงานนั้นทำงานอย่างไร จริงๆแล้วหลักการนี้ก็คืออาศัย ทฤษฎี การลักน้ำของพีทาโกรัสนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่า น้ำไหลออกจากช่องนี้ได้อย่างไร เราจะค่อยๆเติมน้ำนะครับ คือโดยปกติแล้ว ตามคู่มือจะระบุไว้ว่า ให้ใส่น้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ในระดับที่ไม่เกิน ขีดที่กำหนดไว้นะครับ ที่กำหนดว่า maximum ทีนี้ทำไมเขาถึงกำหนดเอาไว้แบบนั้นนะครับ เรามาดูกัน ก็คือหมายความว่า พอเราเติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่กลับเข้าที่แล้วก็เปิดเครื่องให้ทำงานนะครับ ในขั้นตอนที่เครื่องเนี่ยเติมน้ำเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำเข้าไป ไม่เกินจุดสูงสุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เกินนะครับ น้ำจะไม่มีการไหลออก แต่ถ้า น้ำในระบบถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ สังเกตนะครับ ตอนนี้ น้ำไหลออกจากช่องน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะครับ ก็น้ำก็จะไหลออกไปจนเกือบหมดนะครับ ก็จะมีค้างเหลือค้างบ้างเล็กน้อยนะครับ ทีนี้จะมีบางคน ที่ ไม่ทราบนะครับ ก็มีการนำ จุกครอบอันนี้ออก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุตินำจุกครอบออกนะครับ เรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าน้ำเติมเข้าสู่ระบบนะครับ ปกติจะมีจุกครอบแต่อันนี้ไม่มีนะครับ น้ำก็จะไหลเหมือนกันนะครับ แต่ว่า สังเกตไหมครับว่าน้ำจะไหลเพียงแค่ปริมาณน้ำที่ล้นเลยจาก ตรงช่องที่มีรูนะครับ เพราะว่ากลไกของการลักน้ำนั้นมันไม่มีตัวจุกครอบไม่ได้นะครับ ให้เราลองมาใส่ข้างที่ยังมีจุกครอบดูนะครับ ว่าน้ำจะยังไหลอยู่ไหม ถ้าใส่แค่นี้ยังไม่เลยจุดแม็กซิมัมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรที่ระบบเติมน้ำจนล้น น้ำก็จะไหล ตามปกตินะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหลักการทำงาน ของช่องน้ำยา ปรับผ้านุ่มกับช่องน้ำยาซักผ้านะครับ ก็วันนี้ขอจบ การสาธิตวิดีโอไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ ช่องปล่อยน้ำของน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ